สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายพาชมนะคะ เจ้าต้นเบอร์เบิลมาร์กนะ เบอร์เบิลมาร์กนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คุณยายปลูกจากต้นเล็ก ๆ เลยนะ นี่มันโตมากแล้วนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง12นิ้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะต้องตกแต่งเข้าใหม่แล้วนะคะเขาสูงมากแล้ว สูงมากนะคะ ตอนนี้จากหนึ่งต้นนะคะ ตอนนี้คุณยายได้10กว่ากระถางแล้วนะ ได้10กว่ากระถางแล้ว อันนี้นะเนี่ยอย่างนี้อย่างกระถางนี้นะ มันสูงนะ มันสูงมากเลย สูงนะคะ สูงมากเลยนะทีนี้ว่าเราจะทำยังไงนะ เราจะแต่งยังไงดี มันเอ็นลงเนี้ยเอ็นลงนะ เราก็ต้องหาไม้นะ เนี่ยหาไม้มานะคะ มาปัก นะ แล้วก็เอาเชือกแต่งต้นให้มันสวยงามเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวคุณยายจะต้องแต่งเขาให้สวยงามเลย มันมีสองวิธีคือถ้าเราจะปล่อยไว้อย่างนี้ เราก็ต้องแต่งเอาโดยเอาเสานะ เป็นเสาหลักให้เขาแล้วก็แต่งให้เขาสวยงามนะ หรือไม่ก็ต้องตัดแต่งตัดต้นที่ตัดแต่งเขานะคะ เพื่อที่จะเอาต้นที่มันสูงนี้นะคะ เราสามารถที่จะตัดได้นะ ตัดเอาไปชำใหม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือการขยายจำนวนให้มากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ต้องการขยายแล้วนะ เราก็ ทำแบบนี้นะคะทำเสาหลักให้เขาอยู่ แล้วก็เอาเชือกมัด เอาเชือกผูกนะคะ ตกแต่งให้สวยเลยนะคะ อันนี้นะ อันนี้คุณยายว่า ไม่มีกระถางจะใส่แล้วนะ คุณยายก็จะต้องปล่อยเขาให้อยู่สวยงามแบบนี้นะ แล้วก็จะตกแต่งเขาให้ทำเป็นเสาหลักนะคะ แล้วก็เอาเชือกโยงเขานะ ให้สวยงามนะคะ ให้เป็นพุ่มสวยงามเลย นะคะเพราะตอนนี้คุณยายก็มีเยอะแล้วนะคะ